ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของเฮียเจิดเจริญทรัพย์
วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด เก้า กับ ศูนย์ เจาะ เก้าสี่ เก้าเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ชุด สาม ตัว ศูนย์เก้าห้า และ เจ็ดเก้าสาม
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเฮียเจิดเจริญทรัพย์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ